ยัง
สวัสดีค่ะพี่เรือน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะ
แวะมากินกาแฟ
มีมากินกาแฟแล้วก็มาบอกเลขวิ่งเงินแสน
ครับ
ของคุณยายเนาะ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยเนาะพี่
พี่อ่ะงวดที่แล้วผมอ่ะบุญมีกำบังซื้อลอตเตอรี่3 ใบ71พอยายเจาะให้71เนาะไปหาได้
ถ้า 71ล่างเนาะเต็ม
ใช่หาได้ 3 ใบ
เต็มเต็มเลย
ทำลอตเตอรี่หาย
หาเจอหรือยังคะตอนนี้
หาไม่เจอเลยหาก่อนหวยออก3 วันด้วยซ้ำหาไม่เจอเลยเสียดายทั้ง3
อ๋อเสียดายเนาะ
ใบ
อุตส่าห์ที่ได้ขึ้นเงินเนาะ
ครับส่วนไอ้
ขึ้นเงินก็ได้เท่าไหร่6,000เนาะเกือบ6,000 เนาะ
6,000 ส่วนที่อื่นก็ไม่ได้ซื้อ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่เลย
แต่คุณยายให้วิ่ง หนึ่งล่าง
หนึ่ง
คุณยาย
ไม่ใช่ล่างจะให้วิ่งฟัน7อ่ะ
ฟันเจ็ดแล้วคุณยายก็เจาะให้ว่าเจ็ดอยู่หลักสิบ
ใช่ เจาะ 7 ใช่บอก7หลัก10
ใช่
แล้วก็เจาะ 71
เจาะ 71ให้เลย
ครับ
ค่ะเจาะให้71บอกว่าเน้นเน้นเลยว่ายังไงเจ็ดก็อยู่หลักสิบ
นั้น ใช่แต่
ค่ะก็71 เจ็ดอยู่หลักสิบอีหลีเนาะ
ใช่ แต่ตัวแกน่ะชอบ79
คุณยายเน้น79 97ค่ะแต่คุณยายก็เจาะ71ให้เจาะคุณยายเจาะ70
แต่ว่า ใช่ใช่พอวิ่งกลับ ใช่แล้วแกบอกว่า
71 79เนาะ
แกบอกว่า 7อยู่หลัก10
ค่ะ ค่ะก็ไม่ดีค่ะ
ส่
แต่ข้างบนยายเจาะ90
วนของบนเนี่ยเลข9ไปอยู่บนหลักร้อย
เป็นเลขหก ค่ะ
ถ้าวิ่งได้อยู่
ค่ะถ้าวิ่งก็จะได้เก้าเพราะว่าเก้ามันมา906
ใช่
แต่คุณยายให้เลขสองตัวคือ90มันออก06เนาะ ตีลังกาอีกแล้วค่ะ
เลข 6ตีเลข9ตีลังกา
ค่ะแต่ว่าล่างนี่เข้าเต็มๆบนจะถือว่าเข้าก็ได้เพราะว่ามัน
ใช่ ไม่เข้าเพราะว่าแก
เข้าเลขวิ่ง
คาริวิ่งเพราะว่าแกฟันที่หนึ่งไงฟันที่หนึ่งแต่มันไปอยู่ตัวกัน
ค่ะเข้าเลขวิ่ง ค่ะ ค่ะแต่แกให้เก้ากับหนึ่งเนาะ
ใช่
ค่ะงวดนี้วันที่2 พฤษภา66เนาะผู้เลื่อนก็ได้นำเลขวิ่งของคุณยายมาแล้วเนาะ
ได้ไหม ครับ
ค่ะก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ครับงวดนี้น่าจะแตก3ตัวแตก
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆงวดนี้ก็เข้าตรงๆเนาะ
ครับ
คอยดูว่า2 พฤษภานี่สิเป็นจังใดแต่เบื้องต้นก็คือได้มาแล้ว
ครับ
คุณยายให้เลขวิ่งแล้วได้เลขเจาะมาหรือยังคะ
เจาะมาแล้ว
เจาะมาแล้ว
วันนี้เจาะให้2 ตัว
อ๋อ เจาะทั้งบนทั้งล่างคือเก่าบ่
เหมือนกันเหมือนเดิมครับเจาะบนเจาะล่าง
อ๋อ อ๋อ
แต่งวดนี้มั่นใจอีกว่าต้องเข้าบนล่าง
งวดนี้เนาะค่ะผู้เลื่อนนี่มื้อนี้วันที่
วันนี้วันที่19วันพระด้วยวันพระ
19 ค่ะมาแต่เช้าเลยเนาะมาบอกเลข
เพิ่งออกเวร
ค่ะออกเวรแล้วก็ได้เลขมากก็มาบอกแต่เช้าเลยเนาะ
ได้เต็มเมื่อวานแล้วเต็มเมื่อวานผมไม่ว่าง
ค่ะเพื่อว่าถ้าได้เร็วเนี่ยท่านผู้ชมสิได้เอาเป็นแนวทางแล้วก็สิได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยต้องรีบมาบอกท่านผู้ชมก่อน
งวดที่แล้วถือว่าไม่มีดวงไม่ใช่ดวงของเราซื้อได้แล้วแต่ทำหาย
ค่ะ <laughs> ทำหายค่ะแล้วก็ดำดินก็บ่ได้เอาเนาะ
ไม่ได้เอาเลย
ค่ะเสียดายไม่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ 71
ครับ จะดึงตรงเลย
ค่ะ เพราะคุณยายบอกว่า7ยังไงก็อยู่หลักสิบเนาะ
หลักสิบใช่
ถ้าใครรูดตามที่ยายบอกก็คือถูกแน่นอนเนาะ
ต้อง
ค่ะค่ะก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วงวดนี้คุณยายให้ตัวใดนะคะ
แกบอกว่างวดนี้บนน่ะ เลข9เลข0มาบ่อยแต่แกว่า0ก็ยังอยู่
อืม อ๋อ
แกได้เลขวิ่งบนนะครับ0กับ7
อ๋อบนวิ่ง0กับ7
ฟันที่0
ค่ะฟัน0
ครับเจาะให้01แล้วก็70ตัวเดิม
เจาะ2ตัว
ครับเจาะ2 ตัว
ง่ายๆเนาะ ก็คือฟัน0กับ7
ครับ
เอ้ยให้0กับ7 ฟัน 0 อ๋อ
0กับ 7ฟัน 0 แกชอบเน้นๆ01อ่ะ
01
ครับ
กับโบแน่เนาะค่ะ01 ปีที่แล้วมาครั้งหนึ่งจำได้เนาะ
ครับ ครับ
ปีนี้ยังบ่มาเลยเนาะ ค่ะ
แกบอกให้ฟัน0
01กับ70
70
70ก็ออกไปแล้วตอนงวด ผ่านมาเนาะแต่ก็บ่แน่เนาะ
หวยงวดนี้ออกแปลกๆอย่าลืมนะ
ค่ะ
<laughs> มันออกเดิมๆได้
ค่ะ แล้วก็ บ่แน่เนาะค่ะสถิติก็เลขไอ้
ไม่รู้
มันเคยเบิ้ลงวดเว้นงวดเนาะบ่แน่งวดนี้เนาะ
ใช่ แต่ ยากว่าให้รูดศูนย์ไว้รูดศูนย์ไว้
อ๋อรูด0ไว้
บนนะรูดศูนย์
ก็คือ01ไปถึง09
ครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็
ส่วนล่างที่ให้มา1กับ3
ล่างล่ะฮะ อืม
แกฟันที่3แล้วแกบอกว่า1กับ3ต้องอยู่หลักหน่วยล่าง
อ๋อ1กับ3ที่ให้มาต้องหน่วยเท่านั้นค่ะ
ต้องอยู่ ข้าง
อ๋อค่ะ
หลัง แกเจาะให้ เจาะ81 83
อืม
61 63
อ๋อเจาะให้4หาง
4หาง
แต่ว่า
ฟันเน้นๆตัวเดียว
ค่ะ
ตัวเดียวนะครับ63ฟันธง
อ๋อคุณยายฟันอยู่ที่ 63
<laughs> ใช่
อืม ก็คุณย่าจีให้1กับ3
ครับ
ฟันว่า3นี่มาแน่
ครับ
แล้วก็บอกเลยว่า1กับ3เน้นว่าอยู่หลักหน่วย
ต้องอยู่ หลักหน่วยถ้ารูดสองตัวก็รูดหลักไอ้หน่วยล่าง
รูด รูด1กับ3แต่ว่าให้อยู่หน่วยเนาะอาจจะเป็น1
ครับ
1
01 0 03
ค่ะ ใช่ค่ะ
63 8เนี่ย
เพราะว่าแกฟันให้3ด้วยเนาะแต่คุณยายให้เจาะมาก็คือ81
83 ครับ
83 61 63
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมกับพิจารณาลองเบิงแต่ว่าฟันธงหนักๆเลยก็คือ
63
63 63นี่จะไปตรงเลขของน้องตองน้องตองบอกว่าวิ่งล่างมี6
เนาะแต่ผมชอบ81นะครับ
บ่แน่เพราะว่า เลขของน้องตองนี่เขาให้วิ่งล่าง6แต่คุณยายบอกว่า1กับ3อยู่หน่วย
ครับ
อาจจะท่านผู้ชมอาจจะเอามาจับใส่กันก็ได้ก็คือเอา
เออใช่ใช่ใช่เอาหลายคน
6 อ่ะ 6เป็นหลัก10เอาของคุณยายเป็นหลักหน่วยอาจจะเป็น61
ครับ
63ก็ไปตรงกับตัวที่ยายเจาะเลย
เออ เจาะให้เออใช่ใช่ไม่แน่
ค่ะ เห็นบอกเขาว่าตรงกันแล้วก็คืองวดที่แล้วก็คือเลขของน้องตองนี่เข้าตรงๆเลขคุณยายก็เข้าตรงๆแต่งวดนี้น้องตองให้วิ่ง6ล่าง
อืม เอาเหรอไม่แน่ไม่แน่อัด
ค่ะให้วิ่ง 6ล่าง
ไอ้ก็จับชนกับยายเลยก็ได้
ค่ะแล้วคุณยายก็มาให้1กับ3ล่างเน้นหลักหน่วย
ใช่ ใช่
ก็เอา6ของน้องตองมาใส่ก็ได้เนาะ 61 63
อืมอืมไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
แต่แน่นอน
แล้วยายก็เจาะ63ด้วย โอ้ยขนลุก
คุณยายเจาะ61 63 พอดีเนาะ
<laughs> ขนลุกเลยตัวชนกันเลย
ค่ะ ค่ะบ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาลองเบิ่งเพราะว่าเฮาต้องเอาเลขของหลายอาจารย์มาใส่กันเนาะ
ไม่ใช่กัน
ค่ะค่ะ ก็สรุปเลขวิ่งของคุณยายบนล่างให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะปูเรือน
บนให้วิ่ง7กับ0 ฟันที่ 0เจาะ1
ค่ะ ค่ะ
1 0
เจาะ01
0 1แล้วก็7 0ล่าง
ค่ะ ค่ะ
วิ่ง1กับ 3ฟันที่3เจาะ81
ค่ะ
83 61 63
อืม ค่ะ
ฟันที่63เน้นๆตัวเดียว
ค่ะแล้วก็เน้น1กับ3ต้องเป็นหลักหน่วย
ครับ
ค่ะงวดที่แล้วคุณยายเน้น7หลัก 10 มาอีหลีค่ะ
10 ครับ ครับ
งวดนี้คุณยายเล่นเน้นว่าเลข1กับเลข3เป็นหน่วยค่ะก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ81 83ก็งามคือกันก็คือว่า
แต่ ผมชอบส่วนตัวนะล่างนะ01
ค่ะ
03ก็สวยนะครับ
อ๋อคือผู้เรือน
แต่ยายให้01บน
ค่ะแต่ว่าผู้เรือนชอบให้เอา01ล่าง
ครับ
ค่ะก็ได้คือกันเพราะคุณยายบอกว่าเน้น1กับ3ให้อยู่หน่วย
ผมเจาะเพิ่มได้ไหม <laughs> ผมเจาะส่วนตัวผมนะ01
ค่ะ
03
ผู้เรือนก็ชอบ01กับ03 ค่ะก็ได้คือกันเพราะว่าคุณยายบอกว่า1กับ3อยู่หน่วยอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเราก็เอาหลัก10เราหามาเองก็ได้เนาะทางผู้ชมหาหลัก10มาใส่เองก็ได้เพราะว่าคุณยายบอกหลักหน่วยมาแล้ว
ใช่ ครับผมเผล
ค่ะ
อวันนี้สูตรอาจจะบนล่าง
ค่ะก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าคุณยายเจาะให้63แต่ที่เจาะทั้งหมด4หางก็มี81 83 61 63 งวดที่ผ่านมาคุณยายเจาะ79มันออก71ก็บ่แน่มันอาจจะออกในตัวเจาะแต่อาจจะไม่ใช่ตัวที่คุณยายเน้นนะค่ะค่ะก็ต้องพิจารณาเบิ่งนำเนาะแต่แน่ๆก็คือว่าเลขคุณยายเจาะกับเลขคุณยายฟันน่ะมันออกทุกงวด
ครับ ไว้เน้นใช่ใช่ใช่ ครับ
ค่ะก็อาจจะมีบางงวดที่สลับบนเป็นล่างก็อาจจะท่านผู้ชมอาจจะต้องซื้อบน ล่างกันไว้ในจักหน่อยเนาะค่ะก็นี่ก็คือเลขวิ่งของคุณยายปูเรือน
ครับ
ค่ะก็แสดงความเสียใจกับปูเรือนที่ทำลอตเตอรี่หาย
เผื่อ ที่อื่นถ้าอื่นก็ไม่ได้ซื้อเลยโอ้ยหาตั้ง 3 วัน
ค่ะ เสียดายเนาะ
4 วันก่อนหวยออก
ค่ะ เดี๋ยวลองหาใหม่พี่อาจจะบังตาอาจจะหาพอก็ได้เนาะ
มันอยู่ในรถแหละแล้วครั้งแรกไว้วางข้างบีมือ
ค่ะ ค่ะ
หาเจอแล้วไว้ที่เดิมอีก
อ๋อ ค่ะ
หายรอบสองหาไม่เจอเลย
เดี๋ยวไปหาดูใหม่เผื่อผีบังตาแล้วหาเจอเนาะค่ะเสียดายเนาะหากว่าสิซื้อถือกับบ่แม่นง่ายๆเนาะก็ยังมาทำหายอีกค่ะ
ครับ จำได้ผมซื้อ071มันออก 71ล่างอ่ะ
อืม เต็มๆเลยเนาะ
เต็มเต็มเลย
เข้าสองตัว ก็จังใดก็ให้งวดนี้ให้ถึกไหมเนาะแต่หาบ่เจอจังใดเนาะงวดนี้ก็ให้ถึกไหมให้ถึกหลายกว่าเก่า
ครับ 5 ใบ
ค่ะ
ผมว่าจะซื้ออยู่81สัก5 ใบ
ค่ะลองไว้เนาะ
ลองไว้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้เลื่อนหลายๆค่ะที่มาบอกเลขวิ่งแต่ว่าถ้าก่อนเลขออกคุณยายเจาะ3ตัวหรือเจาะอะไรเป็นพิเศษก็มาเพิ่มเติมได้เนาะ
ครับผม แล้ว คลิปที่แล้วมีคนขอหลักร้อยได้มาแล้วครับหลักร้อย
อืม
ก็มี5มี1มี3
อ๋อ
เลขขี้เหมือนเดิมอยู่วันนี้
อ๋อหลักร้อย
ครับ
อ๋อก็คือหลักร้อยก็คือให้มาด้วย
ครับ
หลักร้อยของงวดนี้
ครับ
12 พฤษภาเนี่ยปะคะ
ครับ
อ๋อ5มี3มี1
ครับ
อ๋อท่านผู้ชมก็เอาไปจับใส่เอาเนาะค่ะสำหรับเลขบนหลักร้อยเนาะค่ะ
501 301
ค่ะ ค่ะ370ยังสิก็ได้เนาะค่ะ570ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ครับผม สวัสดีครับ